ดวงเมืองประเทศเดนมาร์กในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำนายด้วยไพ่คำสาปวรมันค่ะ โอมสุริยวรมันเทวนัง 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 ขอให้การเปิดดวงครั้งนี้แม่นยำมากๆ ตนุนะคะของประเทศเดนมาร์ก ตนุตัวตนของประเทศเดนมาร์กในปีนี้ ขึ้นไพ่ ราชาถือเหรียญนะ มีแววจะได้เงินก้อนโตมหาศาลจากชายผู้ร่ำรวยนะคะ ใบที่สองค่ะ การเงินนะคะ ไพ่พระแม่ธรณีนะคะ จะรวยด้วยแผ่นดินนะคะ รวยจากแผ่นดิน ที่ดินของประเทศนี้จะนำเงินจำนวนมหาศาลนะคะ เป็นพระคุณของแม่ธรณีนะคะ สหัชชะเพื่อนบ้านค่ะ ไพ่หกเหรียญนะคะ จะได้เงินนะคะ จากมิตรเพศเพื่อนบ้านมากมายเลยนะคะ ปีนี้เป็นปีที่รวยของเดนมาร์กนะคะ พันธุแผ่นดินค่ะ ไพ่ ลัคนาราศีเมษนะคะ ประเทศไทยนะคะ เหมือนไทยจะมีความเกี่ยวข้องกับเดนมาร์กนะคะ ในปีนี้ด้วยนะคะ มาเกี่ยวข้องกับเรื่องแผ่นดินที่ดินของเดนมาร์กในปีนี้ด้วยนะคะ แล้วเหมือนจะมีการดองอะไรกับประเทศไทยด้วยนะคะ เมื่อกี้มีไพ่ร่วงไปหนึ่งใบนะ ตรงพันธุเดี๋ยวอาจารย์เก็บมาดูนะคะ ไพ่เด็กถือดาบนะคะ อันนี้เป็นไพ่คนไทยนะคะ เหมือนไทยจะมีความเกี่ยวข้องกับดินแดนหรือที่ดินอะไรของเดนมาร์กในปีนี้ แล้วเป็นคนที่จัดการหรือว่า เข้ามาสะสางด้วยนะคะ เหมือนไทยจะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอ่ะ เกี่ยวได้ไง เพราะดูตอนนี้ข่าวไม่มีอะไรที่ไทยกับเดนมาร์กจะเกี่ยวข้องกันเลยนะคะ มาดูปุตตะบริวารนะคะ เป็นไพ่ ห้องในโรงพยาบาลนะคะ จะมีประชากรเจ็บป่วยจำนวนมากนะคะ มาดูอริศัตรูค่ะ ขึ้นไพ่ The Star นะคะ ศัตรูเป็นคนมีชื่อเสียงรุ่งเรือง เป็นคนที่โดดเด่นเป็นประเทศมหาอำนาจนะคะ ปัตตนิศัตรูที่เปิดเผยตัวค่ะ ศัตรูที่เปิดเผยตัวของเดนมาร์กนี่เป็นกัมพูชานะคะ มาได้ยังไง คือฮุนเซนนี่เองนะคะ มีความเกี่ยวข้องหรือว่าอาจจะไปทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญอะไรกับเดนมาร์กนะคะ มรณะความตายการเจ็บป่วยนะคะ ไพ่ห้าดาบจะมีคนเสียชีวิตเยอะในปีนี้จากเกี่ยวกับเหตุปะทะการต่อสู้อุบัติเหตุหรือโรคภัยนะคะ สุภะชื่อเสียงความสำเร็จนะคะ เป็นไพ่ เอ่อเกี่ยวกับภัยธรรมชาติ ปีนี้เดนมาร์กโดนภัยธรรมชาติเยอะนะ และอาจจะเป็นเรื่องดังด้วยนะคะ แล้วก็กรรมะนะคะ การงาน หลุดมาสองใบอีกแล้ว สามใบเลยนะคะอ่ะ กรรมะหลุดมาสามใบ มีงานเยอะนะ จะมีงานอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาในประเทศ ใบที่สองนะคะ ราชินีถือถ้วยนะ จะมีผู้หญิงที่เป็นผู้นำมีความโดดเด่นนะคะ มาในปีนี้แล้วจะช่วยงานของประเทศเดนมาร์กได้อย่างดีนะคะ ผู้หญิงนำชื่อเสียงความสำเร็จมาให้ แล้วก็น้ำท่วมนะคะ ปีนี้ระวังเรื่องน้ำท่วมด้วยนะคะ เกี่ยวกับเดนมาร์กนะคะ ต่อมาลาภะนะคะ ลาภผล ลาภผล เอ่อ อันนี้ค่ะ ประเทศไทย มาอีกแล้วค่ะ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด เหมือนกับว่าประเทศไทยจะเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าคนที่ให้ลาภผลผลประโยชน์กับเดนมาร์กอย่างมากในปีนี้นะ เกี่ยวอะไร ในข่าวไม่มีนะคะ มาดูวินาศนะคะ ความเสียหาย อ่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับนางเงือกน้ำ ความเสียหายในปีนี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมหรือภัยทางน้ำนะคะ ภัยทางทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาดูนะคะว่าจะตรงตามคำทำนายหรือเปล่านะคะ กว่าจะเปิดไพ่ครั้งนี้ได้อาจารย์เปิดไปประมาณ สี่ห้ารอบ อยู่ดีๆมันมีพลังงานอะไรก็ไม่รู้นะคะ มาขวาง ตอนกำลังสับไพ่เสร็จอาจารย์รู้สึกเหมือนมีพลังงานอะไรมันมันขวางบอกว่าไม่ให้เปิดไม่ให้เปิดอย่างเงี้ย อยู่ประมาณ สามสี่ รอบจนอาจารย์ต้อง สวดคาถาไพรีพินาศมันถึงได้หายไปนะคะ แปลกมากเลยนะคะ อันนี้ ตั้งแต่เปิดไพ่คำสาปวรมันมาเพิ่งมีอันนี้ที่แปลกที่สุดนะคะ